สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดยั้งโดยสถานการณ์วันนี้นั้นเป็นวันนี้ที่รอคอยอย่างแน่จริงกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่เราต้องทนอยู่กับประยุทธ์นั้นเนิ่นนานเหลือเกินแล้วครับท่านตั้งแต่ยึดอำนาจเมื่อปีห้าเจ็ดจากนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนั้นแล้วก็ทำตัวใหญ่ทำตัวโตนะครับท่านผู้ชมพองอย่างกับไอ้นี้เลยขึ้นวออะไรสักอย่างนั้นวันนี้ก็จบลงแล้วหรือไม่อย่างไรนั้นไม่น่าจะการันตีได้นะครับท่านผู้ชมโอ้ยเมื่อกี้ขออภัยด้วยครับท่านสะดุดถามทำไมสะดุดมัวแต่ดีใจนะเนี่ยโดยตอนนี้ร้านบุฟเฟ่ชาบูแถวบ้านผมนั้นเนืองแน่นแล้วนะครับท่านผู้ชมถามเนืองแน่นเพราะอะไรจ้าประชาชนทั้งหลายแห่ไปฉลองฉลองนะครับท่านผู้ชมฉลองปมประยุทธ์นี้โดนสั่งสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ครับท่านก็เป็นที่จับตามองอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมโดยด่วนประยุทธ์ถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่นายกแล้วก็สะพัดศาลลงมติห้าต่อสี่ส่วนประวิตรเฮครับท่านขึ้นรักษาการนายกนะครับท่านผู้ชมรักษาการนายกนะครับแต่ว่าไม่ใช่นายกรักษาการเพราะว่าประยุทธ์นั้นมันยังเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ก็เป็นสถานการณ์ที่น่าติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวโดยชาวบ้านชาวช่องนั้นมวลชนทั้งหลายก็บอกว่าเฮ้ยแปดปีแล้วนะเว้ยประยุทธ์เนี่ยออกไปซะเถอะท่านประยุทธ์โอ้ยอันนี้เรียกซะไพเราะเลยเว้ยเฮ้ยก็เป็นสถานการณ์ที่น่าจับตามองบ้างก็บอกว่ากลับไปพักผ่อนดีกว่าให้คนรุ่นใหม่มาบริหารประเทศส่วนประวิตรนะครับท่านผู้ชมถ้าเดินเต้นนกเอี้ยงอะไรนะเนี่ยเดินยังไม่ค่อยจะไหวเลยแล้วจะไหวในการในนี้หรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจนะก็เอ๊ะแล้วก็เป็นที่น่าจับตามองว่าทำไมไม่เอาคนอื่นขึ้นมาเป็นแทนประวิตรอะไรประมาณนี้ก็เพราะว่าประวิตรนั้นเป็นรองนายกอันดับหนึ่งนะครับท่านผู้ชมก็เลยได้ขึ้นมาเป็นก็เป็นที่น่าติดตามนะครับท่านผู้ชมว่าเรื่องนี้มันจะเป็นอย่างไรโดยพระก็ไม่ช่วยอะไรแล้วเว้ยเฮ้ยโดยด่วนศาลมีมติห้าต่อสี่สั่งประยุทธ์หยุดปฏิบัติหน้าที่นายกแล้วก็ประวิตรขึ้นรักษาการแทนเฮ้ยตูเฮ้ยตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะเนี่ยเฮ้ยแล้วก็ไอ้เทือกอีกคนนึงเออใช่เฮ้ยสุเทพเป็นอย่างไรบ้างวันนี้หลังจากที่บอกให้ประยุทธ์นั้นอดทนไปหน่อยอย่าเพิ่งยุบสภาโดยถ้าเกิดสมมติเมื่อวานนี้หรือว่าเมื่อรืนนี้นะครับท่านผู้ชมประยุทธ์นั้นตัดสินใจลาออกนั้นก็จะเป็นการลงตำแหน่งอย่างสง่าผ่าเผยหรือไม่อย่างไรก็ไม่อาจแน่ใจนะครับที่แน่ๆนั้นถ้าเกิดสมมติมันจะมาอะไรตอนนี้นั้นก็รู้สึกว่าเหมือนจะช้าไปแล้วในสายตาประชาชนทั้งหลายก็สรุปว่าพระไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับท่านผู้ชมภาพก็ออกมาเป็นแบบนี้นะเนี่ยหลังจากที่มีพระต่างๆนานานะครับท่านผู้ชมพระรอดครับท่านส่วนประยุทธ์ไม่รอดนะครับท่านผู้ชมสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ก็ต้องติดตามอีกทีโดยน่าจะคำวินิจฉัยน่าจะออกมาประมาณเดือนกันยานะครับท่านผู้ชมหรือว่าเดือนหน้าที่จะถึงนี้ก็โดนแห่ไล่ไม่หยุดยั้งครับท่านโดยเมื่อวานนี้ซัดคือนายกเถื่อนถ้าไม่ลาออกหลังเที่ยงคืนชาวบ้านสุดเอือมเป็นนายกแปดปีแล้วไม่ยอมออกนะครับท่านผู้ชมไล่ไม่ไปลาดไม่ลงลอยตุ้มตุ้มต่อมต่อมก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านตอนนี้สลิมรู้สึกว่าจะซึมเศร้าเป็นพิเศษนะครับท่านผู้ชมนายวรงค์นั้นก็ไม่รู้ว่าหายกระบาลไปไหนเสรีวงษ์มณฑาก็หายหัวไปเลยไอ้โบเสกสกลนั้นก็ไม่ปรากฏเสียงนะครับท่านผู้ชมวันนี้แต่มาเข้าเรื่องมิลลิสักนิดหน่อยนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่โดนสลิมลอดช่องแซะหรือเปล่าไม่แน่ใจโดยได้ไปเวทีอันดับโลกนะครับท่านผู้ชมในการร้องเพลงนั้นก็ได้โชว์การกระโดดเชือกนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นอะไรวะเขาเรียก พื้นบ้านไทยนะครับการละเล่นพื้นบ้านชาวไทยนั้นอันนี้ก็ออกมาแล้วเว้ยเฮ้ยโดยโดนแซะนะครับปมกระโดดเชือกนี้แต่มิลลี่ไม่โกรธครับท่านแถมขอบคุณสำหรับ feedback หลังสูตรถูกแซะทำเพื่ออะไรกระโดดเชือกบนเวทีระดับโลกนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ได้มีประชาชนคนหนึ่งครับท่านได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นนั้นโดนใจผมอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวโดยได้คอมเมนต์ว่ากระโดดให้ควายงงให้ควายถามอะไรประมาณนี้นะเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าผมนั้นไม่งงใช่ไหมเออไม่งงไม่งงไอ้เรื่องนี้เราไม่งงนะครับเออก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีครับท่านส่วนตอนนี้สะพัดอย่างหนักหน่วงกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมโดยชัชชาติสิทธิพันธ์นั้นมีสิทธิ์จะขึ้นนั่งนายกโดยพรรคเพื่อไทยจ่อที่จะเสนอแน่หลังตู่ออกครับท่านโดยไม่เอานายกคนนอกแล้วก็นัดแต่งดำประนามปมแปดปีปิดทางประยุทธ์รักษาการหากถูกสั่งปฏิบัติหน้าที่อะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ยังไม่ปรากฏครับท่านถามไม่ปรากฏอะไรจ้าไม่ปรากฏมันโผล่หัวกระบาลนะครับท่านผู้ชมรู้สึกว่าตอนนี้นั้นจะกบดานอยู่ภายในบ้านของมันครับท่านในค่ายทหารก็เป็นที่น่าติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวโดยรายงานข่าวจากศาลรัฐธรรมนูญมีมติเป็นเอกฉันท์ครับท่านรับคำร้องฝ่ายค้านปมนายกแปดปีแล้วก็มีมติห้าต่อสี่อุ้ยฉิวเฉียดนะเนี่ยถ้าเกิดสมมติคะแนนเดียวนะครับท่านผู้ชมปัดไปทางให้มันได้อยู่ต่อนี้ก็ไม่รู้ว่าม็อบหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรมีมติห้าต่อสี่ให้ประยุทธ์นี้หยุดการปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีตั้งแต่วันนี้คาดว่าเข้าสู่กระบวนการพิจารณาและจะใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนหรืออะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเสร็จภายในกันยายนนี้นะครับท่านผู้ชมก็เป็นสิ่งที่เฮกันทั้งโลกันเลยทีเดียวครับท่านเฮ้ยถึงโลกันไม่ไม่รู้นะเนี่ยแต่ว่าที่รู้วันนี้นั้นผมถึงขั้นตื่นขึ้นมาตอนแรกงัวเงียแล้วมันยังไงพอหลังจากได้ยินข่าวเฮ้ยประยุทธ์ออกแล้วนี่ว่าเฮ้ยไม่ใช่ออกยังเป็นนายกอยู่แต่ถูกศาลสั่งนะครับท่านผู้ชมทำให้ผมนั้นสว่างคาตากันเลยทีเดียวถามเพราะอะไรเพราะว่าตื่นเต้นนะครับท่านผู้ชมเกิดมาชั่วนาตาปีไม่เคยอยู่กับนายกคนไหนนานเท่านี้ถ้าไม่นับจอมพลถนอมต่างๆนานาจอมพลปตอนนั้นเพราะว่าอะไรเพราะว่าผมยังไม่เกิดครับท่านก็เฮโลไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวโดยตอนนี้นายกเถื่อนหรือไม่เถื่อนนั้นก็ let it be ไปก่อนนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าตอนนี้ไม่ได้แล้วครับท่านไม่ได้ไอ้นั้นชั่วคราวนะส่วนทางด้านไอ้โบ้เสกสกลเว้ยเฮ้ยหลังจากที่ออกมาเตือนฝ่ายค้านเนี่ยอย่าใช้โพประยุทธ์พ้นนายกปั่นกระแสแต่ให้รอคำวินิจฉัยศาลเฮ้ยโบ้ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างวะเนี่ยหลังจากที่มีหกสื่อหรือว่าแปด เก้าสื่อไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมทำโพลสำรวจออกมาร้อยละเก้าสิบ เก้าสิบสามนี่บอกว่าประยุทธ์ควรจะไปได้แล้วเพราะดำรงตำแหน่งครบแปดปีแล้วในขณะที่ตัวมันเองนั้นไม่รู้ว่านับเลขเป็นหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมหนึ่งถึงแปดนี่กูไม่รู้ว่ามันยากยังไงโดยถ้าเกิดสมมติเรื่องสูตรคูณนี้ต้องยกให้ผมนะครับท่านผู้ชมผมเก่งอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวหรือเปล่านั่นก็ไม่รู้นะเนี่ยแต่ถ้าเกิดสมมติท่องสูตรคูณนั้นสามารถที่จะท่องแม่หนึ่งถึงแม่ตาได้เลยหรือเปล่านั้นไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมก็ยังคงหายหัวกระบาลโดยโบ้ได้ออกมาเมื่อวานเมื่อวานซืนบอกว่าเนี่ยอย่าให้หมดความอดทนนะเพราะว่ากองหนุนของประยุทธ์นั้นมีเยอะอย่าให้ต้องออกมาเดินอะไรประมาณนี้หรือไม่นั้นก็ไม่แน่ใจนะเนี่ย หลายภาคส่วนก็อยากจะเห็นอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวครับท่านว่าออกจะเดินนี้จะมีตามอยู่กี่หน่อก็ไม่อาจแน่ใจหลังจากนั้นไม่นานครับท่านอ๋อแต่อันนี้นานแล้วเว้ยเฮ้ยโดยนายวรงค์นำไทยภักดีปราศัยใหญ่อ้อนหนึ่งเสียงเข้าสภาหนุนประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมโดยถ้าเกิดสมมุติว่ามีการพลิกโผไม่พลิกโผนะครับท่านผู้ชมในเดือนกันยาที่จะถึงนี้แล้วถ้าเกิดสมมตินะอันนี้สมมติประยุทธ์โดนตะเพิดพ้นจากการเป็นนายกไปนั้นอ่าก็น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในสังคมไทยนะครับท่านผู้ชมในแวดวงการเมืองไทยส่วนหมอวรงค์อ้อนขอหนึ่งเสียงเข้าสภาหนุนประยุทธ์นี้อาจจะได้ไปเปลี่ยนหนุนประยุทธ์ไอ้ประวิตรแทนหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าไอ้วรงค์นี้เคยออกมาเตือนประวิตรบอกให้ประยุทธ์นี้เลิกเกรงใจพลเอกประวิตรของผมนะครับท่านผู้ชมผมก็ไม่รู้ว่าจะพูดเพื่ออะไรเออแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันครับท่านก็ let it be ข้ามมันไปก่อนก็ยังคงฝันลมฝันแรงอยู่อย่างไม่หยุดยั้งโดยพร้อมเป็นนายกเว้ยเฮ้ยยิ่งใหญ่เหลือเกินวรงค์ลั่นพร้อมเป็นนายกรัฐมนตรีเปิดตัวไทยภักดียิ่งใหญ่นะครับท่านผู้ชมโดยพร้อมนี้ผมก็พร้อมครับท่านแต่ไม่มีคนเลือกนะครับท่านผู้ชมอันนี้พูดถึงตัวผมเองนะเนี่ยถ้าเกิดผมเป็นนายกรัฐมนตรีนั้นถามพร้อมไหมพร้อมครับพร้อมทุกคนพ่อผมก็พร้อมแต่จะได้เป็นหรือไม่นั้นไม่น่าจะได้เป็นนะครับท่านผู้ชมก็มีสิทธิ์พร้อมกันได้ครับท่านก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆตอนนี้หลังจากที่ตอนนี้ประยุทธ์หงอยนะครับหายหัวกระบาลไม่รู้ว่าหายไปไหนประชาชนต่างๆนั้นก็ถามหาเฮ้ยประยุทธ์นี่มันหายไปไหนวะเนี่ยอะไรทำนองนี้ผมก็บอกว่าให้ใจเย็นๆกันไว้ก่อนนะเพราะว่าเสลอเสนอหน้าโผล่หัวกระบาลประชุม conference อะไรทำนองนี้ก็ช่างมันไปก่อนครับท่านแต่ที่แน่ๆหลังจากมีมตินี้ออกมาจากศาลรัฐธรรมนูญนั้นส่งผลให้ตอนนี้ชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับท่านผู้ชมผู้ว่าราชการกทมที่มาจากการเลือกตั้งแล้วก็เมื่อปีห้าเจ็ดนั้นเคยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมสมัยยิ่งลักษณ์ชินวัตรแล้วก็จะทำรถไฟความเร็วสูงแล้วก็ถูกใครคนหนึ่งนั่นเนี่ยหัวขาหัวคออะไรทำนองนี้นะครับท่านผู้ชมบอกว่าบ้านเราเนี่ยยังมีถนนลูกรังอยู่เลยนะเนี่ยไปแก้ไขก่อนอะไรประมาณนี้ชาวบ้านเขาก็บอกมาแบบนี้ผมก็บอกว่าอย่าไปเรียกเขาแบบนั้นนะให้ใจเย็นๆกันไว้นะดีไหมวะอ๋อก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่สุดท้ายรถไฟความเร็วสูงนั้นก็ยังไม่สูงพอนะครับท่านผู้ชมเพราะว่ารถถังนั้นสูงกว่าครับท่านมาปล้นอำนาจยึดไปจากยิ่งลักษณ์ชินวัตรตอนนั้นประยุทธ์เดินแต่ละทีนะครับท่านผู้ชมสายอ่านอาจเหมือนอะไรสักอย่างหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้หงอยถามมันหงอยมานานหรือยังหงอยไม่ใช่หงอยเหมือนไก่สองตัวที่มันสั่งให้ประชาชนเลี้ยงนะครับท่านผู้ชมแนะนำให้ประชาชนเลี้ยงไก่แล้วก็อย่าเพิ่งเชือดเว้ยถามทำไมไม่เชือดเก็บไว้แดกไข่นะครับท่านผู้ชมนับอาทิตย์ที่ผ่านมากว่าๆนี้ก็หน้าแบบนี้นะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่ามันจะไปมุดลงเมนหรือเปล่าหน้านิ้วคิ้วขมวดแล้วก็ไม่ตอบคำถามสื่ออะไรประมาณนี้โดยเมื่อวานนี้ก็ได้ออกบอกมาว่าเจ็บคอนะครับท่านผู้ชมวันนี้ไม่รู้ว่ามันจะเจ็บใจหรือเปล่าครับท่านถามเจ็บใจเรื่องอะไรจ้าเรื่องที่โดนตะเพิดพ้นนายกชั่วคราวนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าที่แน่ๆหลังจากที่มีกระแสอย่างหนาหูกันเลยทีเดียวให้ชัชชาตินั้นขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีโดยถ้าเกิดชัชชาติได้เป็นนายกรักษาการแทนประยุทธ์สักประมาณครึ่งวันนะครับท่านผู้ชมก็น่าจะหมดบารมีของประยุทธ์ไปอย่างแน่นอนกันเลยทีเดียวหรือไม่นั้นไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยแต่ที่แน่ๆชัชชาติไม่มักมากนะครับท่านผู้ชมไม่เหมือนกับใครบางคนแม่มึงเอ้ยแปดปีไม่รู้จักพอไอ้หอกอ๋อยังยังไอ้หอกไม่มีถอนคำพูดท่านประธาน เป็นอย่างไรบ้างท่านประธานเออกวาดพื้นถูพื้นก็เป็นคนดีได้แล้วนะท่านประธานสุดยอดแต่อันนี้ไม่เกี่ยวชัชชาติสิทธิพันธ์ลั่นไม่รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีขอทำหน้าที่ผู้ว่ากทมให้ดีที่สุดนะครับท่านผู้ชมโดยลั่นไม่รับตำแหน่งนายกหลังถูกถามมีรายชื่อเป็นแคนดิเดตพรรคเพื่อไทยยืนยันขอทำหน้าที่ผู้ว่าให้ดีที่สุดยังมีสิ่งที่ต้องทำอีกหลายอย่าง แต่ก็ไม่ได้น่าสังเกตนะครับท่านผู้ชมว่าเพื่อไทยนั้นไม่ได้สังฆกรรมกับนางไอ้ใครแล้ววะสุดารัตน์เกยุราพันธ์นะครับท่านผู้ชมหรือว่าหญิงหน่อยนั้นซึ่งตอนนี้ไปตั้งพรรคไทยสร้างไทยแล้วก็วันก่อนมีเรื่องอะไรวะเนี่ยฟ้องสร้างช่างภาพไม่ฟ้องช่างภาพอะไรนะสรุปคือไม่มีนะครับท่านผู้ชมเขาเคลียร์กันลงตัวกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับท่านโดยสโลแกนของสุดารัตน์นี้รู้สึกว่าพรรคอะไรของมันแล้วว่าไทยสร้างไทยไอ้ผมก็ไปติดไทยรักไทยนะถามนั้นพรรคทักษิณนะแต่ว่าอันนี้โลโก้มันใกล้ๆนะครับท่านผู้ชมเปรียบประหนึ่งดูดดูดฟอนต์กันมาเลยหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจเหมือนกันก็ไม่ได้ปรากฏนะครับท่านผู้ชมว่าพรรคเพื่อไทยนั้นจะให้มาดำรงตำแหน่งแต่ว่ามีชื่อของชัชชาติสิทธิพันธ์มาอย่างไม่หยุดยั้งครับท่านก็สะท้อนอะไรหลายๆอย่างนะครับท่านผู้ชมโดยเราต้องทำความเข้าใจก่อนโดยตอนนี้สุดารัตน์เกยุราพันธ์นั้นไม่ได้มีอะไรกับพรรคเพื่อไทยนะครับท่านผู้ชมตัดขาดอย่างเป็นทางการเอเชียนเกมกันเลยทีเดียวเดี๋ยวท่านบางคนท่านจะคิดว่าเอ๊ะเลือกสุดารัตน์เดี๋ยวจะไปได้เพื่อไทยอะไรหรือไม่นั้นอย่าเข้าใจผิดนะครับท่านผู้ชมกองเชียร์สุดารัตน์ก็ไปเลือกสุดารัตน์กองเชียร์เพื่อไทยก็เลือกเพื่อไทยกองเชียร์ก้าวไกลก็เลือกก้าวไกลส่วนกองเชียร์ของประยุทธ์นี่แหละครับท่านที่มันน่าหนักใจนะครับท่านผู้ชมโดยนายเสรีวงษ์มณฑาวันนี้ก็หงอยเว้ยเฮ้ยไม่ออกมาจ้อแล้วครับท่านหลังจากที่ไม่กี่วันก่อนนี้ออกมาบอกไม่เห็นผลงานประยุทธ์บ้างเลยเหรออะไรประมาณนี้ก็ไม่เห็นนะครับท่านผู้ชมเห็นแต่ความบรรลัยถูกไหมวะอ๋อไม่แน่ใจเหมือนกันเห็นนะครับท่านผู้ชมที่เห็นแน่ๆนั้นเรียกคนอื่นเข้าค่ายทหารอย่างงู้นอย่างนี้วุ่นวายวกวนไปหมดนะครับท่านผู้ชมเกณฑ์คนมาอ่าปรบมือสู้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 ส่วนตอนนี้เป็นอย่างไรได้ลดตำแหน่งตัวเองไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วหรือไม่นั้นตามกระแสข่าวออกมาไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าตอนนี้นั้นกลายเป็นลูกน้องประวิตรไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วสมมุติถ้าเกิดที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเป็นเก้าอี้เอ้ไม่ใช่เป็นโต๊ะสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับท่านผู้ชมผืนผ้าอืมผืนผ้านะครับท่านแต่ถ้าผืนอื่นนั้นผมไม่รู้แล้วมันยังไงตอนนี้ได้ข่าวมาไม่รู้ว่าเป็นข่าวจริงหรือว่าข่าวปลอมนะต้องฟังครึ่งหูให้หูครึ่งนะอันนี้ฟังเป็นนิทานกันแล้วกันเปลี่ยนจากโต๊ะแบบนั้นมาเป็นโต๊ะกลมแล้วนะครับถามเปลี่ยนเพื่ออะไรเพื่อที่จะไม่มีใครได้นั่งหัวโต๊ะนะครับก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีในขณะเดียวกันตอนนี้หน่วยฟันธงก็มาเว้ยเฮ้ยโดยฟันธงจากไหนอันนี้จากบางคนนะก็ท่านผู้ชมรวมถึงตัวผมด้วยนะเนี่ยได้ตั้งคำถามเฮ้ยประยุทธ์มันจะกล้าไปเป็นไอ้กล้าจะไปประชุมคอรอมออีกหรือไม่หลังจากที่นายวิษณุเครืองามนั้นบอกว่าประยุทธ์นั้นมันยังเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอยู่นะครับท่านผู้ชมแต่ถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่อะไรไปประมาณนี้ก็ยังสามารถมาประชุมได้นะในฐานะรัฐมนตรีกลาโหมแต่ถ้าเกิดสมมุติเป็นตัวผมนั้นโดนศาลสั่งให้หยุดการปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีไปแล้วนั้นผมหน้าไม่ด้านพอนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็ประยุทธ์นั้นก็อาจที่จะไม่มาประชุมนะครับท่านผู้ชมเพราะท่านนายกนั้นเป็นคนดีนะเนี่ยถามเป็นคนดีของใครวะ อ้อยเมื่อกี้เสียงเหนื่อยเล็กน้อยถึงปานกลางขออภัยเป็นคนดีของสลิ่มนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือครับท่านแต่ที่แน่ๆหลังจากด่วนศาลมีมติห้าต่อสี่สั่งประยุทธ์หยุดปฏิบัติหน้าที่นายกจนกว่าจะมีคำวินิจฉัยนั้นประวิตรวงษ์สุวรรณครับท่านมาแล้วเว้ยเฮ้ยพังงาดนั่งรักษาการนายกหลังประยุทธ์ถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่นะครับท่านผู้ชมก็มีคำเอ้ไม่ใช่ก็มีการออกมายิ้มอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมเป็นภาพนิ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นภาพตั้งแต่เมื่อไหร่อันนั้นก็ let it be ข้ามไปก่อนส่วนตอนนี้พร้อมมากถามพร้อมมากนี่เหมือนพร้อมเพย์ไหมจ๊ะไม่แน่ใจนะเนี่ยแต่ถ้าเกิดอยากสนับสนุนรายการนั้นก็สนับสนุนกันเข้ามาได้นะครับท่านผู้ชมพร้อมขอบคุณคุณนานาพี่หนูหมูแล้วก็ต่างๆนานานะครับท่านผู้ชมพี่ทีอารีนาพี่แคทมินที่สนับสนุนช่องแล้วก็ทางเพจ Facebook นั้นขอขอบคุณมาณที่นี้แต่อันนี้พร้อมมากเว้ยเฮ้ยพรุ่งนี้นายกป้อมประเดิมงานแรกประชุมกรรมการบริหารระบบการเตือนภัยพิบัตินะครับท่านผู้ชมอ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับท่านที่พลเอกประวิตรนั้นหรือว่าป้อมนะครับท่านผู้ชมเจ้าของท่าเดินเต้นนกเอี้ยงเดินอย่างไรนั้นโอ้ยเกือบจะสะดุดหัวทิ่มหัวตามไปแล้วทีหนึ่งนะครับในรอบการที่เลือกตั้งผู้ว่าราชการกทมนี้แล้วก็บางคนนั้นเนี่ยตอนนี้สนั่นโซเชียลเลยเป็นภาพประวิตรหลับเว้ยเฮ้ยแล้วก็เป็นภาพสะดุดหกล้มบ้างอะไรทำนองนี้นะเนี่ยแล้วก็ขึ้นว่ารักษาการนายกนายกรักษาการอะไรทำนองนี้ไอ้ไม่ใช่นายกรักษาการครับท่านถ้านายกรักษาการนั้นต้องแบบสมัยยิ่งลักษณ์ชินวัตรที่โดนสั่งให้พ้นจากตำแหน่งแล้วก็ถ้าเกิดจำไม่ผิดตอนนั้นนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลขึ้นมาเป็นนายกรักษาการนะครับท่านผู้ชมต่างจากรักษาการนายกพึ่งซึ่งรักษาการนายกนั้นประยุทธ์มันยังอยู่ครับท่านก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมโดยประวิตรนี้พร้อมมากในการเป็นนายกอะไรประมาณนี้แต่ที่แน่ๆตอนนี้ได้มีคำถามหลายคำถามนะครับท่านผู้ชมถามเข้ามาว่าเอ๊ะประยุทธ์นี้เอ๊ะไม่ใช่ประวิตรนี้มีอำนาจขนาดไหนนะครับท่านผู้ชมโดยวิษณุเครือกล้วยเอ๊ะไม่ใช่เครืองามมาแล้วครับท่านศรีธนนชัยรอดช่องตอมจอมแฉตามที่สื่อต่างๆนานาบอกหรือเปล่านั้นบอกไม่รู้เหมือนกันว่าเผยรักษาการนายกมีอำนาจเต็มทั้งแต่งตั้งโยกย้ายแล้วก็สั่งยุบสภาได้นะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็เป็นแบบนี้แล้วครับท่านถามเป็นแบบนี้คืออะไรมีหาใช่หรือไม่ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็ประวิตรยืมจากประยุทธ์มาใช้หรือเปล่าไม่แน่ใจครับท่านเป็น mini heart นะครับส่วนประชาชนท่านใดนั้นตอนนี้จะ mini heart หรือเปล่านั้นไม่แน่ใจนะเนี่ยบอกโอ้โหอุตส่าห์หนีเสือแล้วมาเจอควายเอ้ไม่ใช่โอ้ยอุตส่าห์หนีควายแล้วก็มาเจอจระเข้อะไรประมาณนี้ผมก็บอกว่าอย่านะถามอย่าเรื่องอะไรไม่รู้เหมือนกันว่ะแล้วหลังจากนั้นผมก็เดินออกมานะครับท่านผู้ชมปล่อยให้เขายืนงงงจ้องจ้องเออก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมครับท่านเพราะเป็นสิ่งที่น่าติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวส่วนตอนนี้มาเปิดห้ารายชื่อกันก่อนครับท่านห้ารายชื่อที่ไหนโดยห้ารายชื่อตุลาการที่ลงมติให้ประยุทธ์หยุดปฏิบัติหน้าที่นะครับท่านผู้ชมคือหนึ่งนายนครินทร์เมฆไตรรัตน์สองคุณทวีเกียรติมีนักกสิทธิ์สามจิรนิติหาวานนท์แล้วก็วิรุธแสงเทียนแล้วก็นพดลเทพพิทักษ์นะครับท่านผู้ชมก็เป็นห้าตุลาการที่ลงชื่อไม่ให้ประยุทธ์ไปต่อหยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวครับท่านอันนี้ต้องเติมคราวเข้าไปด้วยนะถามทำไม เดี๋ยวบางคนอาจจะเติมว่าชั่วอย่างเดียวไม่มีคราวตามหลังนั้นความหมายมันจะเปลี่ยนมันจะเพี้ยนได้นะครับท่านผู้ชมส่วนเออเมื่อวันสองวันก่อนนี้สะพัดอย่างหนักหน่วงกันเลยทีเดียวเว้ยเฮ้ยโดยสนธิลิ้มทองกุลพูดเองวงในห้าต่อสามประยุทธ์พ้นนายกนะครับท่านผู้ชมสรุปคือเออไอ้ที่พ้นนายกตอนแรกห้าต่อสามนี่รู้สึกว่าจะมีคนหนึ่งโดนเกษียณไปนะครับท่านแต่วันนี้ก็ออกมาอย่างเป็นทางการเอเชียนเกมกันแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามต่อไปว่าประยุทธ์นั้นจะกล้าเสลอเสนอหน้าโผล่หัวกระบาลมาอีกหรือไม่นั้นไม่อาจแน่ใจควบคู่มากับดาราสลิ่มลอดช่องตอนนี้ต่างหายหัวกระบาลกันไปหมดเลยนะเนี่ยไม่มีใครออกมาปกป้องประยุทธ์สักเท่าไหร่เลยถึงกับขั้นกองหนุนเตือนประยุทธ์ถ้าไม่สร้างประชาธิปไตยจะพังไปเองโดยไม่ต้องมีใครมาไล่แล้วก็แนะแนวทางให้เป็นรัฐบุรุษอะไรเอ้ยแนะแนวทางเป็นรัฐบุรุษนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็มาจากดรสลิ่มลอดช่องครับท่านที่ไม่ได้อยู่ในประเทศไทยนะเนี่ยก็บอกว่าถ้าเกิดประยุทธ์ทำแบบนั้นจะถูกจารึกชื่อแบบนี้ประยุทธ์ทำแบบนี้จะถูกจารึกชื่อแบบนั้นอะไรทำนองนี้ก็ส่งผลให้ตอนนี้กองอวยของพลเอกประยุทธ์นั้นอาจเจ็บปวดเล็กน้อยถึงปานกลางหากหลงเข้ามาฟังแนะมึงดมยาหม่องไว้ก่อนเว้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งรีบด่วนตายหน้าจอทีวีนะครับท่านผู้ชมก็ออกมาเรื่อยๆไม่หยุดไม่ยั้งโดยถ้าเกิดเทียบกับเคสยิ่งลักษณ์ชินวัตรนี้ตอนนี้ถ้าเกิดผมเป็นยิ่งลักษณ์ชินวัตรนี้คงสะใจไม่น้อยและถ้าเกิดเป็นธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจช่อพนิกาปิยบุตรนั้นก็คงจะสะใจเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมถามเพราะอะไรจ้าเออโดยแต่ก่อนนี้อืมอะไรต่างๆก็ถูกไปหมดเลยนะเนี่ยอย่างงู้นอย่างนี้ประยุทธ์พุงยุบพรรคอะไรนะครับท่านผู้ชมไม่น่าเชื่อว่าจะมีวันที่วันนี้จะเกิดขึ้นกับประยุทธ์ครับท่านด้านเอปรินาด้านศิระเจนจาคะนั้นก็ยังคงเงียบอยู่นะครับส่วนอีเอตอนนี้ก็ยังเงียบอยู่ก็ก็ฆ่ามันไปก่อนครับท่านส่วนตอนนี้เต้มงคลกิจย้ำเนี่ยประยุทธ์เป็นอดีตนายกแล้วก็แซะว่ากลัวม็อบกลัวตายเลยไม่เข้าทำเนียบบุ้ยใช่ไหมวะอ๋อใช่โอ้แซะกลัวม็อบแล้วก็กลัวจุดๆเลยไม่เข้าทำเนียบนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ออกมายี่สิบสี่สิงหาคมครับท่านเวลาเที่ยงสี่สิบสี่นาทีนะครับอ่าโดยมงคลกิจก็บอกว่าตอนนี้ไม่รู้ว่าประยุทธ์รู้ตัวเองหรือเปล่าว่าตัวเองกำลังเป็นนายกอยู่หรือว่าไม่ได้เป็นแล้วหรือว่าจะยังไงนั้นนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามความหน้าหนาหน้าด้านหน้าทนอีกทีหนึ่งมีหรือไม่นั้นไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ๆวันนี้ต้องรีบสะใจนะครับท่านผู้ชมแล้วก็รีบอะไรอีกรีบฉลองให้อย่างเร่งด่วนกันเลยทีเดียวครับท่านถามช่วงเวลาแห่งความสุขนี่ต้องรีบตักตวงนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยส่วนไอ้เทือกอยากจะเห็นออกมาเดินมากเลยโบ้เสกถกลอีกคนนึงจะออกมาเดินอีกหรือไม่นี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันออกบอกมาว่ากองหนุนลงนั้นมีเยอะนะอย่าให้หมดความอดทนนะจะออกมาเดินก็ช่างมันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็สะใจอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวถึงกับขั้นใส่เยียวแต่งทรงผมกันเลยครับท่านหากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางจึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับผม